หน้ามา
แล้วไอยังมีวิดีโอเก็บไว้ให้ส่งให้
นัดอ่ะ
先咧好多謝咧香港警察嘅朋友啦，咁啊呢個咧係我哋泰國嘅警察一個。
ที่แฟน
哥哥、細龍哥、小強咩、六咩。
ขี่จักรยานมาตามพอดีครับ
โอเคได้ครับผมขอบคุณมาก ดีมาก เดี๋ยวไปเช็คกันดู
และ300กล่องแอลกอฮอล์200ขวดเป็นของฮ่องกงตำรวจเพื่อนไอจะให้คนไทยตำรวจค่ะ
อ๋อ คือเพื่อนตำรวจฮ่องกงมอบให้ตำรวจไทย
ใช่ฮ่องกง ใช่
โอเคผ่านลีน่ามามอบให้นะครับ
เป็นของ21คนตำรวจลงตันด้วยกันค่ะ
21 คน เป็นเพื่อนลีน่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับครับได้ขอบคุณมากนะครับฝากขอบคุณเขาด้วยนะครับที่
ค่ะ โอเค
นะครับเอาของมามอบให้เราก็จะให้แจกจ่ายกับตำรวจได้ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ใช่อยากให้ตำรวจปลอดภัยค่ะ
ดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ